และในที่สุดตัวปัญหาใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์ SEA ก็ได้อัปโหลดเข้าสู่ในตัวเกม One Punch Man The Strongest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวปัญหาตัวนี้นั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 นั่นเอง การมาของตัวละครตัวนี้มาพร้อมกับดราม่าที่เยอะแยะมากมาย ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นสายเติมก็คงจะไม่ได้ซีเรียสอะไร ส่วนคนที่มีปัญหาหรือซีเรียสจริงๆเนี่ยจะตกไปอยู่ที่สายฟรี เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะกระโดดข้ามมาจากเจ้าตัวซุยริว ซึ่งมันจะทำให้ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยอดซื้อตั๋วดองไว้ทั้งหมด 36 ใบ รวมไปถึงกิจกรรมแจกอีกประมาณ 3-4 ใบด้วยนะ และเท่านั้นยังไม่หมดการมาตัวละครอย่างเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยยังมีกิจกรรมสะสมรูปภาพเพื่อรับรูปโปรไฟล์ของเขาแบบฟรีๆจำนวน 3 วัน รวมไปถึงคอยีนสีส้มของเจ้าตัวด็อกเตอร์จีนัทเอาเป็นว่ายังไงก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอแบบตัวเต็มก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Server ไทยก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ของเจ้าตัวเกม One Punch Man Server SEA หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยรวมไปถึงตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าในเดือนหน้าด้วยนั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าการมาของเขาเนี่ยมีประเด็นร้อนแรงอย่างมาก เพราะว่าตัวละครอย่างโซนิกร่าง2เนี่ยมันกระโดดข้ามเจ้าตัวซุยริวมา 1 ตัว แล้วมันก็ทำให้ meta หลักๆ อย่างเช่นเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่2เนี่ยจบไปแบบรวดเร็วเลยนะ สาเหตุก็เพราะว่าเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยมันแก้ทางทัตสึมากิร่างที่ 2 ได้อยู่พอสมควร เนื่องด้วย damage skill ulti ของเขาเนี่ยมันแรงแบบแรงมากๆ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือเรื่องการซื้อตั๋วดำถ้าสมมติเดือนหน้าเจ้าตัวซุยริวมาเนี่ยบางคนก็อาจจะข้าม และเราเองเนี่ยก็สามารถซื้อตั๋วดำได้ทั้งหมด 36 ใบโดยการใช้เพชรและมันยังมีกิจกรรมการแจกตั๋วดำอีกด้วยสักประมาณ 4-5 ใบ รวมไปถึงกลางเดือนเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้อีก 36 ใบ เพราะฉะนั้นบางคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยที่อยากได้เจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ภายในเดือนธันวาแต่เผอิญทางตัวเกมหรือทางทีมงานของเขาเนี่ยดันเอาตัวนี้มาขายแบบรวดเร็ว
Okay.
เลยทำให้ผู้เล่นสายฟรีบางคนเนี่ยเก็บตั๋วดำไม่ทัน เนื่องจากต้นเดือนที่ผ่านมาของเซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ยมันมีตัวละครอย่างปู่บอมเข้ามา เพราะฉะนั้นสายฟรีบางคนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเอาตัวนี้มาก่อนเป็นหลัก และถ้าใครดวงซวยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าจัดหนักถึง 180 ใบอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นผู้เล่นสายฟรีที่อยากได้เจ้าตัวโซนิกร่าง2เนี่ยไม่มีทางได้ตัวละครตัวนี้อย่างเด็ดขาดนะภายในเดือนหน้า แต่ถ้าเรารอ return เนี่ยก็อาจจะมีหวัง เพราะตัวละครอย่างเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยมันติด meta ในเซิร์ฟเวอร์จีนนานอยู่พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเล่นกับทีมปีศาจล้วนๆหรือจะเล่นผสมกับทีมฮีโร่ก็สามารถเล่นได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูล skill ต่างๆของเจ้าตัวละครตัวนี้กัน จุดเด่นอย่างแรกเลยสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับนั่นก็คือเรื่องความเร็วสำหรับเจ้าตัวโซนิกร่าง2เนี่ยจะมีความเร็วที่เยอะที่สุดภายในเกม
Okay.
นั่นก็คือ 120 หน่วย ซึ่งถ้าหากวัดกับเจ้าตัวหน้ากากหวานร่าง2เนี่ยมันก็จะต่างกันตั้ง 20 หน่วย ส่วนถ้าวัดกับแฟลชประกายแสงเนี่ยก็ต่างกันแค่ 10 หน่วยเท่านั้น ต่อมามาดูกันที่เรื่อง skill กันบ้างดีกว่าสำหรับอันแรกเนี่ยจะเป็นการปาดาวกระจายต่อเนื่อง 3 ครั้งใส่ตัวเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 120%ต่อมา skill ultimate หรือถ้าไม่ตายมันจะทำการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งใส่ตัวเป้าหมายรายเดี่ยวที่อยู่ในแถวหลังด้วย damage 600% คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเราทั้งหมดและถ้าหากเป้าหมายมีค่า HP สูงสุดเนี่ย damage มันก็จะสะสมเพิ่มมากขึ้นจนถึง 60% แต่การรวบรวมการสะสมพลังโจมตีเนี่ยมันจะไม่สูงไปกว่า 600% ของพลังโจมตีเจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 ในส่วนนี้ผมคาดว่าอาจจะนับเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีพื้นฐานนะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันบอกว่าในทุกๆ1รอบเนี่ยเจ้าตัวโซนิกร่างที่
Okay.
2 จะทำการรักษาตัวเองอย่างต่อเนื่องสร้าง damage เลิศสูงสุดไปเลย 50% ถ้าให้ผมสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนั่นก็คือ damage ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 600% ยิ่งถ้าเราโจมตีใส่ฝั่งตัวที่มีค่า HP สูงสุดเยอะๆเนี่ยหรือค่าเลือดเยอะๆเนี่ยตัวละครตัวนี้มันก็จะทำการรวบรวม damage 60% แต่จะไม่สามารถรวบรวมได้เกิน 600% เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมเล่นมาในเซิร์ฟเวอร์จีนทั้งหมดและผมเข้าใจมาทั้งหมดก็คือ damage จะอยู่สักประมาณ 1,200% หรืออาจจะน้อยกว่านั้นแต่คงไม่มากกว่า 1,200% อย่างแน่นอนยังไงใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะฮะเพราะส่วนตัวผมที่เล่นมาเนี่ยก็เข้าใจในเรื่อง
Okay.
skill ของมันประมาณนี้นี่แหละจากเซิร์ฟเวอร์จีนส่วน skill passive ติดตัวของเขาเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆแต่ยังไม่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราอัพ2ดาวเนี่ยเราจะเปิดสถานะ passive ได้ก็แค่เพิ่มความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองเพียงแค่ 15% เท่านั้นและถ้าเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับมันไม่มีโล่ทนทานเจ้าตัวละครโซนิกก็จะมอบโล่ทนทานให้ 20% จากค่า HP สูงสุดของเอฟเฟกต์นี้และถ้าหากเพื่อนในทีมทุกคนสูงสุด 2 ครั้งจะเพิ่มค่า HP อย่างถาวรให้กับเจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 ข้อความในส่วนนี้เนี่ยผมคาดว่าเขาอาจจะแปลมาผิดนิดนึงนะแต่ถ้าจะสรุปให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนั่นก็คือเมื่อเริ่มเกมเนี่ยมันจะทำการ boost ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเอง 15% และถ้าเพื่อนในแถวเดียวกับเขาเนี่ยไม่มีโล่ทนทานมันก็จะมอบโล่ทนทานให้ 20% รวมไปถึงของเจ้าตัวโซนิกด้วยมันก็จะได้รับโล่ทนทานเช่นเดียวกันแล้วก็ยังเพิ่มค่า HP สูงสุดให้กับตัวละครของตัวมันเองสำหรับรายละเอียดของเขาก็มีประมาณนี้ใครที่คิดจะเล่นเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยบอกก่อนเลยว่าต้องมีงบเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่า
Okay.
passive ของเขาถ้าหากเราไม่ได้ปลดล็อก5ดาวเหลืองหรือ5ดาวม่วงเนี่ยมันก็จะเพิ่มแค่ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองเท่านั้นซึ่งมันจะดูด้อยกว่าเจ้าตัวหน้ากากหวานร่างที่2อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเวลามัน ulti มันจะ boost ความเร็วให้กับเพื่อนที่เป็นแถวแน่นอนก็คือแถวเดียวกับมันนี่แหละทั้งหมด 90% ส่วนโซนิกยืนเฉยๆ boost ความเร็วให้ตัวเองแค่ 15%แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบตั๋วดำเยอะมีเศษชิ้นส่วนสากลของทีมปีศาจเยอะและสามารถปั้นเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เป็น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงได้เนี่ยบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้จะเทพที่สุดในเกมณปัจจุบันตอนนี้เลยนะเนื่องด้วยการอัพ5ดาวเหลืองเนี่ยมันจะ boost ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเอง 15% เหมือนเดิมแต่มันจะทำการ boost ความเร็วให้กับเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับมันไปอีกด้วยนะทั้งหมด 90% การมอบโล่ทนทานจากเดิม 20% จะเพิ่มมาเป็น 25% นะฮะและถ้าเกิดยัดไปเป็น5ดาวม่วงได้แล้วเนี่ยการ boost ความเร็วให้ตัวละครของตัวมันเองจะอยู่ที่ 20%ส่วนเพื่อนจะอยู่ที่ 95% และโล่ดูดซับ damage จะจัดสูงสุดไปเลยอยู่ที่ 30%ต้องขอบอกเลยถ้าใครคิดจะเล่นตัวนี้จริงๆจังๆเนี่ยต้องมีงบอยู่พอสมควรถ้าปั้นเป็น5ดาวม่วงเมื่อไหร่หน้ากากหวานร่างที่2ตกงานยับยับอย่างแน่นอน 100% เนื่องด้วย skill การ boost ความเร็วของเจ้าตัวหน้ากากหวานร่าง2เนี่ยมันต้องทำการ ulti ก่อนซึ่งความเร็วพื้นฐานของเขาเนี่ยไม่สามารถเร็วสู้เท่ากับเจ้าตัวโซนิกร่างที่2ได้อย่างแน่นอนส่วนโซนิกร่างที่2ไม่ต้องทำอะไรเลยครับยืนอยู่ในสนามความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นไปแล้ว 15% up ไปเป็น5ดาวม่วงก็เพิ่ม 20% ส่วนเพื่อนก็ไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆได้รับความเร็วไปเลย 95% ตัวละครตัวนี้ครบครันจริงๆในเรื่องการ support ทีมและก็มีในเรื่องของ damage อีกด้วยสำหรับ damage ของเจ้าตัวโซนิกร่าง2เนี่ยสามารถทำลายโล่ปู่บอมได้เลยนะภายในชุดเดียวก็สำหรับใครที่เป็นสายเติมก็ไม่ต้องคิดเยอะยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะส่วนสายฟรีจะลองเติมสักนิดหน่อยเพื่อเอาตัวละครตัวนี้ดีหรือไม่หรือว่าจะไปรอการ return กลับมาก็ได้นะแล้วแต่เลยแต่การที่จะเล่นเจ้าตัวโซนิกร่างที่2ก็อย่างที่ผมพูดกำชับไปเลยนะฮะว่าต้องมีงบพวกชิ้นส่วนในการปั้นดาวเยอะอยู่พอสมควรเอาเป็นว่าใครที่มีตั๋วน้อยๆและคิดอยากจะเปิดในเดือนหน้าเนี่ยผมเองก็ขออวยพรให้มันเปิดได้แล้วกันนะเพราะตัวผมเองก็กะว่าจะเปิดเหมือนกันเนื่องด้วยตอนนี้ในทีมผมใช้อะตอมิกมานานแบบนานมากไม่รู้จะนานไปไหนซึ่งตัวละครของเขาเนี่ยตก meta แบบโคตรๆไปแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าโซนิกร่าง2มาก็น่าจะเอามาสลับสับเปลี่ยนอย่างแน่นอนแล้วก็ก่อนจะไปมันมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเข้ามานะฮะนั่นก็คือตู้คีบตุ๊กตากลับมาอีกแล้วสำหรับในตู้นี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนอีกด้วยนะและของรางวัลอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากมายสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนั่นแหละยังไงก็ขอจัดสักหน่อยนึงแล้วกันนะสำหรับ100เพชรเสียนิดเสียหน่อยขอเปิดลองดูถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็จะได้จบคลิปกันไปนะฮะจัดมาฮะดอกแรกก็จัดไปเลยชิปเฉพาะ ขออีกสัก200เพชรแล้วกันนะกดน้อยกดน้อยพออย่าไปกดเยอะเดี๋ยวมันจะเพลินนะเพลินจนหมดโอ้โหการ์ดอัพดาวต่อไปอีก200เพชรอ่ะจัดมามันยังอยู่ในเกณฑ์20เหรียญน่ะก็ขอจัดหน่อยแล้วกันนะว่าไงดอกนี้ลงมาฮะ กระป๋อง XP อ่ะขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> เริ่มจะเพลินเริ่มจะเพลินไม่รู้จะคีบไปทำไมนะเพราะว่าเพชรผมนี่เก็บไว้ซื้อตัวดำอย่างแน่นอนโอ้โหอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะหมดไป600โอเคได้ quest ของ support มาด้วยนะฮะใช้เพชรไปเยอะแยะเลยวันนี้จาก 4,400 เหลือ 3,300 เพราะฉะนั้นก็พอแล้วนะเพราะต่อไปในการเปิดเนี่ยแม่งใช้แพงมากๆส่วนตอนนี้อัศวินขับเคลื่อนของผมก็ยังไม่ได้นะเพราะเลเวลจะอยู่ที่188เท่านั้นเองขาดอีกไม่กี่ quest นะฮะเดี๋ยวก็ได้ละประมาณเลเวล200นะจ๊ะคาดว่าน่าจะได้ก่อนวันที่7เดือนหน้าอย่างแน่นอนส่วนตัวละครที่จะลงในตู้ support เดือนต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครตัวเก่ามาก่อนนะไม่น่าจะเอาตัวละครตัวใหม่ๆมาลงเลยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวเกโรเกโรแต่ถ้าเกิดเดือนหน้าแม่งดันเอาซุยริวมาลงในตู้ support ก็เตรียมตัวดราม่ากันได้เลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวโซนิกร่างที่2ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยและสิ่งสำคัญที่สุดเลยก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกท่าน